ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิกกี้ ในวันนี้ ผมจะมา เล่นเกมminetest ครับผมนะ ซึ่ง minetest เป็นเกมแนวอะไร minetest เป็นเกมแนว Minecraft แต่ว่ามันเป็น Minecraft แต่ว่าผสมกับอีกเกมหนึ่งซึ่งผมไปดูอีก เป็นอีกเกมหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้เพราะว่าผมน่ะไปดูช่องหนึ่งคลิปหนึ่งครับนะ ที่เขาจะรีวิวเกมอินดี้ ที่มันสามารถหาเล่นฟรีได้ ซึ่งไอเกมนี้ก็เช่นกันเท่านะ ซึ่งเห็นแค่คลิปเดียวเอง ก็ ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยว ก็ คือช่วงนี้มันเป็นซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกม ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงการทดลองเข้ามานะ ง่ายๆก็คือไอช่วงการทดลองหมายถึงอะไร ช่วงการทดลองหมายถึง การทดลองทำคลิป minetest คลิปแรกก็คือ ep0 นั่นแหละท่านผู้ชม นะ ก็ เดี๋ยวก็อย่ามัวเสียเวลาเลยครับ ก็ไปรับชมกันเลย ซึ่ง map นี้เกม ซึ่ง map นี้มันชื่อว่า minetest tutorial หรือง่ายๆ tutorial หรือ ด่านทดสอบนั่นเอง ซึ่ง มันเป็นด่านที่เอาไว้สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะครับนะ ซึ่งผมจะพา ไปทัวร์แต่ละด่านกันนะครับนะ ก็ อันนี้มันจะ1นาทีแล้วนั้นเราไปดูกันเลย แรกนั่นก็คือฐานอันนี้ครับนะ Jump Session นั่นเอง ซึ่ง ฐานนี้ก็คือฐานกระโดดนั่นเองครับนะ แบบกระโดด เนี่ย กระโดดจากออก ก็คือกระโดดนั่นแหละ ก็คือกระโดดจากหลุมลึกนั่นเองครับนะ ซึ่งเราจะมาดูกันเลย เดี๋ยวทุกผู้ชมมาดูกัน ง่ายๆครับ หมูหมู อันนี้คือน่าจะเป็นที่ฝึกครับนะ มีฝึกอีกเยอะเลย ซึ่งผมก็เล่นมาแล้ว ผมก็ รู้ครับนะ จุดว่าอันนี้ทำยังไงแล้วครับนะปะแต่บางจุดอาจจะไม่ได้เข้าไปชมนะครับนะ ก็เพราะว่าต้องตัดคลิปให้ ต้องทำคลิปให้สั้นลงเอง มา อันนี้คือ section climber อันนี้แปลไม่ออกครับนะ เพราะฉะนั้นเรารีบไปดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นการปีนบันไดนั่นเองครับนะ เนี่ย ฝึกปีนบันไดนั่นเอง อ๋อ กระโดดน้ำเมื่อกี้ ขอโทษด้วย มันคือการกระโดดน้ำนั่นเองครับนะ ปะ เดี๋ยว ก็คือ อันนี้ อ๋อ อันนี้คือปีนบันไดใช่ไหม แล้วมันก็จะมาเชื่อมต่อกับไอ้กระโดดน้ำ เดี๋ยวผมกระโดดน้ำให้โชว์ครับ ปุ๋ม ก็นี่ครับ ก็ผมกระโดดน้ำให้โชว์แล้วเราไปดูฐานต่อไป นี่คือฐานที่ เราจะต้องดำน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับนะ เราไปดำ เดี๋ยวผมจะไปดำน้ำโชว์ให้ดูครับนะ มา เอาเลย ไม่ตัดแล้วนะ อ้าว อ๋อ ไม่มีอะไรเมื่อกี้ ไม่มี แล้วก็จะไปซ้ายหรือขวา ไปซ้ายก่อนแล้วกันครับนะ อันนี้คือกล่องนั่นเอง ก็คือ inventory กับกล่อง เนี่ย แล้วก็มีสมุดด้วย ก็อันนี้คือจะเป็นกล่องครับนะ ก็คือฝึกใช้กล่อง ก็คือฝึกใช้กล่องนั่นเองครับนะ อันนี้กล่อง อันนี้คือการคราฟหรือเครื่องมือนั่นเองครับนะ นี่ครับ ผมอาจจะไม่ได้คราฟโชว์นะ ก็คือดูตามภาพนี้เอง ก็คือดูตามภาพมันก็จะขึ้นให้เข้ามานะ อันนี้จะเป็นการซ่อมของนั่นเองครับนะ ไป เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า อันนี้การเผาเอง ผมจะสมมุติว่านี่คือทอง เอาอันนี้ทองกับ ถ่านมาสัก เอามาทั้งอันเลยแล้วกันนะครับนะ skill จากการเล่น multicraft มาครับนะ มาเรามาดูกัน ผมก็จะตัดบางส่วนออกนะครับ ให้มันคลิปมันสั้นลงนั่นเอง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็ได้แล้ว อาจจะคุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมไม่มีไอ้ไมค์เข้ามานะ ป่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อย เราก็ได้ทองมาแล้วเข้ามานะ เราไปดูฐานต่อไปก็คือน้ำเข้ามานะ ซึ่งฐานน้ำมันก็คือฐานพวกน้ำพวกแบบว่าน้ำนั่นเองเข้านะ น้ำแต่ละชนิด ผมจะแบ่งก็คือ อันนี้น้ำเย็น อันนี้น้ำธรรมดา อันนั้นจะน้ำเย็น น้ำเขตร้อน ส่วนพวกนี้อีกที่เหลือ อันนี้ผมไม่รู้ครับนะ ไปดูฐานต่อไปกันเลยดีกว่า เอ้ย ก่อนจะไปเดี๋ยวขอเช็คความ ซึ่งน้ำแต่ละชนิดก็จะมีความหนืดที่ไม่เหมือนกันนี่เนี่ย อันนี้คือการขึ้นไป จุดสูงสุดของไอ้ครับ แม่น้ำนั่นเองปะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับนะ นี่ครับ แล้วก็มาเอาทองเข้ามานะ โอ้โห มาไปดูฐานต่อไป ฐานต่อไปนี่คือฐานการขุดนั่นเองครับนะ ซึ่งมันจะมี pickaxe ให้เราให้เราก็แค่เอาอันนี้ครับนะ ซึ่ง ก็คือเอาไออีเตอร์นี่แหละ ไป ทุบแต่ละอันแล้วก็มีขวานให้ด้วยนะ ส่วนอันนี้มันจะเป็น ที่วางนั่นเองเนี่ย CG การแบบว่า Special Box Section ไอคือบล็อกพิเศษง่ายๆครับนะ อันนี้คือ การฝึกสอนเกี่ยวกับการขุดแร่อะไรครับนะ ซึ่งผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาเล่นกันดูครับนะ เพราะว่า ด้วยความที่เกมที่ทำนะมันฟรี ซึ่งมันไม่มีตัวเกมหลักของมัน ซึ่ง ตัวเกมหลักคือ minetest World ซึ่งคุณต้องไปดาวน์โหลด ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลด เกมที่หลังนั่นเองครับนะ ต่อไปนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ผมข้ามไปก่อน ต่อไปนี่คือฐานปลากัวนั่นเองครับนะ ฐานปลากัวหรือ snaking เนี่ย ฐาน snaking ก็คือฐานแบบเป็นด่านๆนี่ ฐานเป็นด่านๆก็คือการกระโดดนั่นเอง อย่างอันนี้ครับนะเป็นต้น อย่างอันนี้แบบง่าย อันนี้ แบบหลุมครับนะ ส่วนอันนี้แบบยาก เราไปดูกันทีละอันกันเลยดีกว่า ไม่ถึงครับนะ โอ้อันนี้คือผมมีทริคเข้ามานะ ถ้าอยากจะกระโดดต้องอยู่บริเวณขอบๆควบคุมยากหน่อย ไม่สิ ผมอ่ะ มันลำบากตรงผ้าไง เราต้องอยู่บริเวณขอบๆนี้แล้วก็กระโดด ผมก็เห็นภาพกันแล้วเนาะ เมื่อกี้ งั้นไปดูฐานต่อไปกัน เขาบอกว่าเป็นฐานปรุงยา แต่ไม่รู้ว่าปรุงยายังไงครับนะ มันก็จะมีที่คีบแอปเปิลกับทองนั่นเองครับนะ เดี๋ยวคีบแอปเปิลโชว์ให้ดู นี่ครับ แอปเปิลเราก็ได้มาแล้ว ไปดูฐานต่อไป มันก็คือฐานครับนะ ซึ่งมันเป็นฐานที่เอาไว้ดูเวลา อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเพลง อันนี้คือตอนกลาง อันนี้ตอนเมื่อกี้ตอนเช้า อันนี้ตอนกลางคืนครับนะ นี่ครับ นะ ผมก็ ไปดูฐานต่อไปครับ เป็นฐานสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือฐานกระโดดน้ำ ก็คือ ว่ายน้ำนั่นเองครับนะ ฝึกว่ายน้ำ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ กระโดดน้ำให้ดูครับนะ ก็ประมาณนี้ครับก็แค่ที่ผมสำรวจก็น่าจะแค่นี้ครับ เพราะว่าผมสำรวจทั้งหมดแล้วน่าจะคือมันง่ายๆมันก็ครบหมดแล้วครับนะ ซึ่ง ผมก็กล่าวไปผมก็บอกไปแล้วครับว่ามันคือ คลิปครับนะมันคือคลิปช่วงทดลองนั่นเองก็คือ ep0 ซึ่งเป็นช่วงที่ผมนั้นเพิ่งมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกกันเองก็จริงๆก็เล่นนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาเล่นในตอนนี้ เพิ่งมาอัดตอนนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ก็ถ้า หากคลิปนี้ครับนะ มันสนุกครับนะ ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามครับนะ แต่รวมถึงครับนะ อีกอย่าง รวมถึงถ้าหากท่านผู้ชมมี ถ้าหากท่านผู้ชมนะ มีกำลังใจมากพอครับ มีความอันนี้ครับนะ มีความสนับสนุนมากพอ ก็สามารถ อันนี้ครับนะ ก็สามารถไป อ่านนิยายของผมครับนะ จาก readawrite ได้ครับนะ ซึ่งมันจะอยู่ ซึ่งชื่อเรื่องจะอยู่ใต้ข้างล่างครับนะ แต่คือลิงก์อ่ะแต่ผมไม่ส่งจะไม่วางครับนะ แต่ ชื่อลิงก์ชื่อเรื่องเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้ครับนะ ก็แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณครับ